มากันที่น้ำชาดีกว่านะ เห็นคนส่งภาพกันเยอะเลยนะคะ
อ่ะเดี๋ยวดูแซ
ถ่ายปกนิตยสารดูแล้วก็แบบเซ็กซี่
อ่า
เพราะนี่ก็คือ summer แล้ว
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวให้พี่ปอดูนะคะเซ็กซี่หรือเปล่า แต่ว่าก่อนหน้านั้นมาเดี๋ยวเรามาพูดถึงความรักกันดีกว่า
ได้จ้ะ
ปลูกต้นรักมากว่า หนึ่ง ปีเต็มแล้วค่ะสำหรับคู่ของน้องน้ำชาชีรณัฐกับหวานใจไฮโซพกประธานวงพรประภา ผู้บริหารไฟแรงทายาทรุ่นที่ สาม แห่งสยามกลการอุตสาหกรรม ตลอด หนึ่ง ปีที่ผ่านมาทั้งคู่ขอยอมรับตรงๆ ว่ายังต้องเรียนรู้และปรับจูนกันอยู่เรื่อยๆ แต่ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีของความรักครั้งนี้ค่ะ แต่อีกหนึ่งมุมน่ารักก็คือเรื่องเสน่ห์ปลายจวักของฝ่ายชายเพราะชอบทำอาหาร แถมยังอร่อยอีกด้วยนะคะทำให้ฝ่ายหญิงเองก็ happy กับหน้าที่ผู้ชิมที่ดีค่ะ แต่ถึงแม้จะมีเชฟหนุ่มหล่อคอยทำอาหารให้ทานใกล้ชิดขนาดนี้ แต่ก็ไม่มีผลกับเรื่องของความอ้วน เพราะว่าล่าสุดเธอได้สลัดผ้าถ่ายบนปกลิปส์ค่ะ
อ่า
เซ็กซี่มา
เซ็กซี่ครับ
เป็นครั้งแรกเลยนะคะกับการเปิด ชุดว่ายน้ำไม่เคยไม่เคยทำมาก่อนเลยอยู่ในวงการมาเกือบสิบปีนะไม่เคยเนี่ยครั้งแรกเลยอะค่ะ
ฉายา
อ๋อซ่อนรูป <laughs> นิดนึงมั้ง
คิดนานไหมคะกว่าจะรับถ่ายแบบชุดว่ายน้ำเซตนี้
คิดนานไหมอะคะ หลายปีนะคะจริงๆแล้วอะทุกปีทุกปีเนี่ยก็จะมีแบบ magazine นี่นั่นโน่นมาติดต่ออะไรเงี้ยอยากให้ถ่าย summer แต่ว่าคุณพ่อกับคุณแม่ชาเขาค่อนข้างที่จะแบบซีเรียสนิดนึงเรื่องอะไรแบบเนี้ยก็เลยแบบปีนี้เห็นว่า ก็แบบ เท่าไหร่อะชายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดแล้วอะไรเงี้ยก็อยาก ก็ก็เลยแบบอ่ะโอเคก็ได้อะไรเงี้ยแต่ก็ จะมีครั้งหน้าใหม่ก็ยังไม่ทราบอะค่ะคิดนานไหม เดือนหนึ่ง มากกว่าเดือนหนึ่งก็คงแบบไม่เอาแล้วอะ <laughs> เป็นคนแบบชอบอยู่สบายๆอะไรเงี้ยไม่ต้องแบบบังคับอะไรตัวเองมากอะ
ก็จริงๆโอโอเคมากเลยคราวนี้ออกมาสวยผมว่ามันมันมีความมีความเป็น art ค่อนข้างเยอะอะฮะตั้งแต่ชาบอกแรกว่าจริงๆอยากทำผมว่าเขาก็ ผมว่าจริงๆไม่หมายตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่ากลัวทางด้านบางทีว่ามันออกจะออกมายังไงเพราะมันมันมีถ้า เรื่องพวกนี้ถ้าทำไม่ออกมาไม่มีความ art หรือไม่ดีปุ๊บมันจะมันจะดูเป็นอีกแบบไปเลยอะฮะตอนแรกก็ขอว่ายังไงทุกภาพขอผ่านผมก่อนละกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอใกล้ๆวันเข้าก็ก็คุณแม่ของน้องชาก็ ขอเข้าไปดูแทนผมก็บอกอ๋อถ้างั้นก็วางใจแล้วถ้าคุณแม่ไปดูแทน
คุณแม่ว่าอะไรเขาก็ว่าตามคือไม่มีใครอยู่ข้างชาเลยสักคน
ตอนนี้พยายามเจอเจอที่ไหนก็เหมาหมดนะฮะกลัวคนอื่นซื้อไป เอาไว้ดูคนเดียวก็พอ
อืมเป็นไง
เซ็กซี่
เซ็กซี่เนอะถ้าเทียบกับของน้องมิ้นวันนั้นน่ะหญิงว่า
คือผมว่าภาพลุคมันคนละแนวแต่จริงๆผมว่า
ใช่ไหม
หน้าของน้องน้ำชาเองอะน้องมิ้นเนี่ยเขา
ยังไงก็เซ็กซี่กว่า
เขาโซนโซนผมว่าหน้าเขาโซนโซนคล้ายๆกันนะ
หรอหญิงว่าน้ำชาแค่หน้าเปล่าๆเนี่ยก็ดูเซ็กซี่กว่าอยู่แล้ว
อ๋อใช่ใช่ใช่อ่าเรื่องความเซ็กซี่อะแต่
ใช่ เนอะแต่จริงๆอย่าเปรียบเทียบเลยเพราะว่าก็คนละแบบอะนะคะ
นี่พิธีกรสาวของเรานี่คุณยังเคยถ่ายเลยตอนนั้นน่ะนั้นขึ้นปกอะไรนะ
โอเคแมกกาซีนอย่าสิพระเครื่องพูดได้ยังไงบาปกรรม
พระเครื่อง <laughs> ไม่ใช่ ไม่แบบมันจะมีช่วงแบบที่ตรงมุมมุมแบบว่าเหตุการณ์แบบแปลกๆเหตุการณ์ลี้ลับอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ได้พูดถึงพระเครื่องอย่างนั้นที
บาปกรรม อืมจ้าอ่านบ่อยเนอะอืม